JK โนสวัสดีค่ะ ที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่ดินสวยๆติดลำธารน้ำใสๆกว่า40เมตร กับเนื้อที่ขนาด1ไร่1งานค่ะ พร้อมเนินเขา3ระดับและต้นไม้ใหญ่บนพื้นที่นะคะ แปลงนี้ราคา 2,990,000 บาทค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านแก่งนกเค้า แก่งนกเค้านะคะ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนทำเป็นบ้านสวน บ้านพักเชิงเกษตร แคมปิ้ง สบายๆเลยนะคะ เพราะบรรยากาศเขาดีมากๆเลยค่ะทุกท่าน น้ำไฟมีครบค่ะ ท่านใดที่ถูกใจสายธรรมชาตินะคะ แปลงนี้ไว้พักผ่อนก็ได้นะคะ1ไร่1งานค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามหรือนัดเข้าชมพื้นที่แปลงจริง โทรได้เลยนะคะ มีเบอร์ติดต่อใส่ให้ท่านใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ